สวัสดีครับ สวัสดีกับ PK Audio นะผมวันนี้เจออีกแล้วครับ อันนี้ชุดคาราโอเกะนะครับผมร้องในบ้านสบายอันนะมีมีไมค์ลอยนะครับ ไมค์ลอยมือหนึ่งนะหนึ่งชุด อันนี้นะครับจัดโปรไปเลย หกพันห้าร้อย บาท Power Mix นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ก็คือ ห้าร้อยห้าสิบคูณสองที่ สี่ โอห์มอ่าที่ที่ สี่ โอห์มหรือเปล่า <coughs> เขียน ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์คูณสองนะก็คือวัตต์รวมก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ คือข้างละห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับคูณสองนะครับผม ซึ่งตู้ สิบห้า นิ้วคู่นี้นะฮะอัดได้สบายนะครับแหลม <coughs> พอเห็นไหมครับ แหลมจะเป็นแหลมแบบจรวดนะฮะสองดอกแล้วดอก ดี เอส ไอ สิบห้า นิ้วนะฮะอ่าใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม จัดโปรเลย หกพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมสายนะครับ พร้อมสายต่อนะครับผม พร้อมเปิดนะครับ เอาไปร้องคาราโอเกะได้เลย มี อี คิว แยกซ้ายขวานะครับ ใช้งานปกติทุกอย่าง เทสเรียบร้อยนะครับ ยกเข้ามาใหม่ๆนะครับผม หกพันห้าร้อย บาทนะครับผม ท่านไหนสนใจนะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ ไมค์ลอยตัวนี้เราให้ท่านไปร้องเพลงสบายๆนะครับผม มีตัวรับนะครับ แค่แบตเนี่ยต้นทุนอย่างที่บอกนะครับ แค่นี้ก็โอ้โหคุ้มละนะไมค์ลอยสองตัว สามสิบถึงห้าสิบ เมตรสบายๆครับ ตัวนี้นะครับผม เป็น จะเป็น New Series เลยนะครับ อ่า มาแถมกันไปประมาณนี้ หกพันห้าร้อย บาท ส่งได้นะครับ ส่งได้ทุกจังหวัด แต่ค่าส่งเก็บปลายทางนะครับผม ตู้ขนาดนี้ค่าส่งน่าจะมีใบละประมาณ สองร้อยห้าสิบ คู่นี้น่าจะ ห้าร้อย นะครับ ถ้าท่านไหนอยากเอานะครับ ท่านออกค่าส่งตู้ปลายทาง อ่า แล้วก็พวกนี้ผมจะออกให้ ค่าส่งไมค์ลอย ค่าส่ง power ผมจะออกให้ ท่านต้องออกค่าส่งตู้เองนะครับผม หกพันห้าร้อย บาทนะ เราจะฟรีค่าส่ง mix power mix กับไมค์ลอยให้ ท่านออกค่าตู้เองนะครับผม ตู้สิบห้านิ้วมันค่อนข้างใหญ่นะฮะ ไม้น่าจะประมาณ สามสิบ มิล น่ายี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ น่าจะไม่อยู่ น่าจะ สามสิบ มิลนะฮะ แต่จะเป็นไม้ชานอ้อยหรือไม้ปลา น่าจะเป็นไม้ particle นะฮะ แต่ว่าลงสีระเบิดนะครับ มีมุมทุกมุมสี่มุม มีหูจับ ครบหมดนะครับ ตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาท สามารถรัดนัดรับได้ครับ อ่าแถวปทุมธานีนัดรับได้นะครับ ว่าจะนัดรับจุดไหนนะครับผม อ่าโดยรวมแล้วสภาพสวยนะครับ อ่า เสียงดีรายละเอียดชัดเจน มี อี คิว แยกซ้ายขวาเลยปรับได้นะครับ ยู เอส บี เอ็ม พี สาม นะครับ เอฟเฟกต์ นะฮะ เก้าสิบเก้า โปรแกรม เอฟเฟกต์ เก้าสิบเก้า เบอร์สบายนะครับผม ชุดนี้ หกพันห้าร้อย บาท ถือว่าคุ้มครับ เอาไปเปิดร้องเพลงได้เลยนะครับ ใกล้ออกพรรษาแล้วนะครับ หรือว่าจะใช้งานพูดงานอะไรได้หมด เอาเป็นชุดประจำหมู่บ้านก็ได้นะครับ เปิดเพลงฝึกเล่นในที่ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับผม โอเคนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ PK Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับผม ท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับผม PK Audio หนึ่งเก้าแปดเก้า ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ทีมงาน PK Audio ขออำลาติดท่านไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ